ปัญหาหนี้สินครูเป็นปัญหาเรื้อรังมานานหลายสิบปี ส่งผลให้เด็กไทยส่วนใหญ่ไม่อยากเป็นครูในสถานศึกษา เพราะครูจบใหม่มีเงินเดือนไม่ถึง 7,000 บาท นายบำเหน็จทิพย์อักษร รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู กล่าวว่าในรอบปี 2553 ต่อเนื่องมาถึงปีนี้ ครูมีหนี้สินอยู่ประมาณ 189,000 ล้านบาท จากจำนวนครูที่เป็นหนี้ประมาณ 140,000 คน ซึ่งครูในระดับประถมศึกษาจะมีหนี้สินมากกว่าระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษา ส่วนภาคอีสานมีครูที่เป็นหนี้สินมากที่สุด และในจำนวนครูที่เป็นหนี้ทั้งหมด มีหนี้ประเภทสาหัสถึง 20,000 คน เฉลี่ยคนละ 2 ล้านบาท
นโยบายในการรวมหนี้นะครับให้บุคลากรครูเหล่านี้ได้มีหนี้อยู่ที่เดียวนะครับแล้วเราก็จะเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำอยู่ประมาณ 20,000 กว่าคน ซึ่งเรามีโครงการนะครับจะเข้ามาดูแลครูเหล่านี้เราหาแหล่งสถาบันการเงินให้นะครับประมาณ คนละ3 ล้านบาทแล้วเราก็จะแก้อย่างเป็นระบบโดยให้ครูรวมหนี้สหกรณ์รวมหนี้พัฒนาชีวิตรวมหนี้ชบคมาไว้ในหนี้กลุ่มเดียวกันกับสถาบันการเงินในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำแต่เราจะช่วยประมาณ 20,000 กว่าคนนะครับ
ปัญหาหนี้สินครูทำให้นักศึกษาที่จบการศึกษาไม่อยากประกอบอาชีพครูในระบบ แต่จะไปทำอาชีพครูในสถาบันกวดวิชาที่มีรายได้ดีกว่า กระทรวงการคลังรายงานว่าปี 2553 โรงเรียนกวดวิชามีรายได้จากนักเรียนประมาณ 1,000 ถึง 3,000 บาทต่อการเรียน 1 คอร์ส และในช่วง 3 ปีที่ผ่านมามีจำนวนสถาบันกวดวิชาเพิ่มมากกว่า 1,000 แห่งรวมทั้งหมด 2,715 แห่งทั่วประเทศ และมีครูสอนกวดวิชาอยู่ประมาณ 7,199 คน สถานการณ์นี้จึงทำให้สกสค.ทำโครงการใหม่ เน้นแก้ไขปัญหาครูกลุ่มหนี้สาหัส พร้อมผลักดันกฎหมายเพิ่มอัตราเงินเดือนขั้นพื้นฐาน สำหรับผู้ที่จบปริญญาตรีนั้น จะได้รับเงินเดือนอัตราเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไป
ในปีพ.ศ. 2554 นี่เราจะแก้ปัญหาหนี้สินครูหนี้สาหัสนะครับในจำนวน 20,000 กว่าคนเนี่ยให้มีจำนวนนะครับ ต่ำกว่า 10,000 คน ให้อยู่ในกลไกที่เราสามารถจะควบคุมดูแลครูเหล่านี้ได้นะครับเพื่อไม่ให้ไปสร้างหนี้สินต่อไป ส่วนครูที่เป็นหนี้อยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราไม่เป็นห่วงเพราะว่าครูเหล่านี้ได้รับการพัฒนาค่อนข้างจะเป็นระบบแล้ววันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้ให้ครูส่งเสริมคุณภาพพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยการที่ได้เลื่อนวิทยาฐานะอย่างเป็นระบบกกส.วันนี้เนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือครูให้ครูได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะโดยที่ไม่ต้องไปทำผลงาน ค่อนข้าง จะลำบากนะครับเอาความจริงเอาข้อเท็จจริงมาว่ากันครูที่มีผลงานระดับประเทศผลงานระดับกรมก็สามารถที่จะเอาผลงานเหล่านี้มาปรับนะครับในการเลื่อนวิทยาฐานะเมื่อได้เลื่อนวิทยาฐานะแล้วเนี่ยครูเหล่านี้ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษก็จะมีเงินเฉพาะตำแหน่งเพราะฉะนั้นเงินเหล่านี้ก็จะมาดูแลนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้สินในระดับหนึ่งเช่นกัน
นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการเคยทำรายงานเปรียบเทียบระหว่างรายได้ครูไทยและครูต่างประเทศหลายครั้ง โดยระบุว่าครูในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นมาเลเซีย ครูเขาจะได้รับเงินเดือนมากกว่าอาชีพอื่นๆ และหากต้องไปทำงานในถิ่นทุรกันดารก็จะได้รับเบี้ยกันดารเพิ่มอีกเดือนละ 15,000 บาทด้วย ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสวัสดิการของครูไทย และในขณะเดียวกันค่ะ กระทรวงศึกษาธิการก็จะเน้นส่งเสริมให้ครูไทยใช้เงินอย่างประหยัด และหารายได้เสริมจากช่องทางอื่นๆ เช่น การเข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตครู เพื่อบรรเทาปัญหาหนี้สินครู ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป